มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กู้ภัยกลัวบาปไม่กล้าจับงูสิงพลอดรักต่อหน้า เกี้ยวพันตัวอยู่นานก่อนเลื้อยหนีเข้าป่าแล้วคนละทาง สิบแปดนาฬิกายี่สิบสี่พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายวิเชียรหรือว่าปั๊บ กู้ภัยอุทัยธานีจุดเมือง การุ้ง อยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสอง บ้านเขาตะภาพหมู่ที่สาม ตำบลวังหิน อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ได้รับแจ้งจากชาวบ้าน เขาพบตะภาพ บอกว่าพบงูสิงตัวขนาดใหญ่สองตัวอยู่ภายในทุ่งนาติดกับบริเวณบ้านของชาวบ้านนะคะ จึงได้นำอุปกรณ์ไม้บ่วงรีบไปยังที่เกิดเหตุค่ะ ระหว่างที่ไปพบงูสิงตัวใหญ่ขนาดสองตัวกำลังพอดรักกันอยู่ โดยเกี้ยวพันตัวกันอยู่นานไม่ยอมแยกจากกันระหว่างนั้นตนเองกลัวบาป เนื่องจากเห็นสัตว์ทั้งคู่กำลังรักกันจึงได้ยืนดูอยู่นานค่ะ เนื่องจากรอให้งูทั้งสองหยุดเกี้ยวกันก่อน แล้วค่อยหาวิธีลงมือจับ แต่งูทั้งสองนั้นไม่ยอมเลิก ได้เกี้ยวพันตัวกันต่อตนเองยืนเฝ้าบริเวณนั้นเป็นระยะเวลานาน จนท้ายที่สุดงูสิงทั้งสองก็ได้แยกตัวออกจากกัน แล้วต่างเลื้อยเข้าป่าสู่ธรรมชาติโดยเองค่ะ กู้ภัยกลัวบาปไม่กล้าจับงูงูสิงพลอดรักต่อหน้าเกี้ยวพันตัวอยู่นาน ก่อนเลื้อยหนีเข้าป่าคนละทาง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ